ให้อั่งเปาแบบไหนได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีนะคะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้เพื่อนๆทุกคนนะคะตรุษจีนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพบแต่ความดีมีแต่ความสุขมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครอบครัวสุขสันต์อยู่เย็นเป็นสุขเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยแล้วก็ปังปังปังนะคะโอเคค่ะสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าพี่นวลคะ วันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะให้อั่งเปามาแล้วไอ้อั่งเปาที่ได้เนี่ยมันถือเป็นรายได้ต้องมานั่งเสียภาษีให้สรรพากรอีกไหมคะก็อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเราได้รับอั่งเปาจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะถ้าได้รับอะค่ะอั่งเปาเกิน20 ล้านส่วนที่เกิน20 ล้านถึงค่อยมาเสียภาษีให้กับสรรพากรนะคะแต่ถ้าเราได้รับอั่งเปาไม่ถึง20 ล้านก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีค่ะสมมุติว่าได้อั่งเปามา50 ล้าน20 ล้านยกเว้นภาษีตัว30 ล้านเนี่ยค่ะค่อยมาเสียภาษีในอัตรา 5% นะคะแต่ถ้าเป็นการได้รับอั่งเปาจากคนทั่วไปคนรู้จักแบบนี้ใช่ไหมคะกฎหมายบอกว่าให้ได้ค่ะแต่ไม่เกิน10 ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าได้มา15 ล้าน10 ล้านได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีแต่5 ล้านต้องมาเสียภาษีให้สรรพากร 5% นะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีบริษัทนะคะให้อั่งเปากับพนักงานแบบนี้ค่ะจะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีด้วยไหมถ้าเป็นกรณีของบริษัทใช่ไหมคะให้อั่งเปากับพนักงานทุกคนแบบนี้ใช่ไหมคะถือว่าเงินอั่งเปาตรงนั้นนะคะเป็นรายได้ของพนักงานก็ถือว่าเป็นเงินได้ประเภทที่1ซึ่งจะต้องนำมายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีกับทางกรมสรรพากรด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่กฎหมายบอกค่ะถ้าอยากรับสาระความรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสามารถกดติดตามได้ที่ @ taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ